สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆอาจจะมีราคาหน่อยนะครับแต่ผมรับประกันให้ครับ พี่ดูหน้าพระเอาเองก็แล้วกันครับมาพบองค์แรกเลยครับ เป็นเทวรูปนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ยุคทราวดีอะไรครับ แล้วพี่ดูดูหน้าครับ แล้วพี่ดูฝุ่นจับครับ เขาตั้งบูชาไว้นะครับแล้วยังสวยอยู่เลยนะครับ เป็นยุคทราวดีอะไรเนี่ย พี่ดูเนื้อ เป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดครับ เป็นผ้าหล่อโบราณนะครับแล้วพี่ดูผ้าหล่อโบราณครับ แล้วพี่ดูช่อ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด หลังหนังสือนะครับเป็น ปีปีไหนไม่รู้ครับ แต่พี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าครับ ดูจีวรท่านครับ เป็นพิมพ์กรรมการนะพี่ลองหาดูครับ หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือนะครับ พี่ดูความคมครับ องค์นี้ขอสามพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปีศูนย์แปดหน้ายักษ์นะครับ พี่ดูหน้า แล้วผิวออกมาละเลยนะครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนนะครับ พี่ดูเสี้ยนที่ผิวพระครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ พวกพี่ๆอยากรู้ไหมที่เซียนใน มันขายได้องค์แพงๆเพราะอะไร เพราะคือพระแท้ครับ พระแท้มันมีอยู่หลายองค์ใช่ไหมครับ มีเยอะเลยครับ แล้วมันเล่นเฉพาะคือตำหนิของมันนะครับ แล้วพี่ลองคิดดูว่าพระสมมุติสัก ห้าหมื่นองค์อย่างนี้ คือจะเหมือนทุกองค์ครับตำหนิ เหมือนพระปั๊มอย่างนี้ครับ มันไม่เหมือนหรอกครับ พอคือมันบีบให้แคบลงมันเล่นตำหนิครับ พอบีบให้ให้แคบคือมันจะได้ขายของมันได้แพงๆครับ พวกเซียนใหญ่ครับ แล้วพอพระชาวบ้านคือมันตีเก๊ครับ ถ้าพระที่พวกพี่ๆเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ตั้งแต่เดิมเลยครับ ถ้า พวกพี่ๆเอาไปให้เซียนใหญ่ดูนะครับ ถ้าตีเก๊พี่ไม่ต้องทิ้งนะ เอาขึ้นคอได้เลยครับ ถ้าพี่ดูความคม ความคมความเก่าและดูลักษณะที่เขา ทำมาครับ แค่นั้นก็ เท่แล้วครับ ดูธรรมชาติของพระครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนครับ เหมือนหลังหนังสืออย่างนี้ครับ พี่ดูเสี้ยนครับ พี่ดูเสี้ยนครับ แล้วดูจีวรท่านครับ ดูรอยปั๊มครับ เหมือนหลังหนังสืออย่างนี้ พี่ดูเสี้ยน ดูเสี้ยนแล้วดูจีวร คมหรือเปล่า ตัวหนังสือคมหรือเปล่าครับ แล้วก็มีรอยปั๊มหรือเปล่าก็แค่นั้นก็เท่แล้วครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับเล่นพระนี่ ที่มันขายได้แพงๆก็อะไรครับ เพราะมันบีบสมมติสัก ไอ้ มันบีบให้เล็กลงครับ คือเล็กลงเพื่อมันจะขายได้แพงครับ ที่พระบ้านบ้านไม่เทสักทีเพราะอะไรครับ คือสมมติสร้างสักแปดหมื่นองค์อย่างนี้มันหวีไม่เหลือสองสองหมื่นอย่างนี้พี่ แล้วอีกหกหมื่นไปไหนอะพี่ลองคิดดู <laughs> พี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะผมวิวิวิเคราะห์มาพูดให้พวกพี่ๆฟังครับ <laughs> องค์นี้ลมดำไม่สวยนะครับ เป็นปีศูนย์แปดหน้ายักษ์นะครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ทางที่ดีพี่ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ พี่ไม่ต้องเชื่อผมหรือว่ามาซื้อผมก็ได้ครับแต่พี่ต้องศึกษาเองก่อนนะครับ คือผมที่ผมมานี่ก็คือผมศึกษามาอย่างดีถ้างั้นผมไม่กล้ารับประกันหรอกครับ ต่อไปเป็นพระปิดตา วัด หลวงพ่อวัดด่านสำโรงครับ เป็นพระปิดตาพี่ดูลักครับ ดูกรอบครับแกะจากกรอบทองมานะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือ บล็อกวงเดือนเสาวอากาศนะครับ พี่ดู แล้วดูจีวรท่านครับ ดูความกลมดูเสี้ยนครับ พี่ดูจีวรความคมของจีวรนะครับแล้วก็ดูเสี้ยนในพื้นผิว ก็เละ และ นี่รอยปั๊มครับแค่นั้นก็แท้แล้วครับ ถ้าพี่ศึกษาจริงๆนะครับ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ ถ้าหลังหนังสือถ้ามีรอยอย่างนี้คือดูง่ายไปเลยแท้ไปเลยครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ มือสั่นหน่อยนะครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือด้านหลังครับ องค์นี้ขอสี่พันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดไซครับปีศูนย์หกนะครับ แล้วพี่ดูความเก่า พระเก่าคือเราต้องดูความเก่าครับและถ้าเรารู้วิธีการทำคือง่ายสุดๆเลยนะครับ แล้วพี่ดูความเก่าดูเนื้อ เหมือนผ้าหล่อโบราณเนี่ยครับถ้ามีดินเบ้าคือจะดูง่ายไปเลยนะครับ แต่ถ้าหล่อโบราณนี่เนื้อโลหะคนละสีกันอะไรอย่างเนี้ยแท้เลยนะครับ เพราะเป็นเนื้อทองผสมมาครับ พี่ดูเป็นแอ่งดูเป็นธรรมชาตินะครับ คือพี่ดูแบบพระหล่อโบราณคือดู ขึ้นสนิมครับพี่เห็นท่อ ท่ออะไรที่ขึ้นสนิมไหมครับที่ตั้งตากแดดตากฝนนะครับ นี่พี่ดู แล้วพี่พระหล่อโบราณมันสูญได้ไหมแล้วพี่ดูช่อครับ เพราะของเก๊ไม่มีช่ออย่างนี้ครับคือจะลอยตะไบคมๆไปเลยนะครับ ไม่ได้เก็บงานแบบ พิถีพิถันนะครับ ถ้ามันเอาพวกทำเก๊คือเอามาขายองค์สามสี่ร้อยแล้วถ้าเก็บงานพิถีพิถันคง พี่ลองคิดดูเอาเองนะครับคือไม่น่าทำนะครับผมว่า ได้องค์สามสี่ร้อยแต่ว่าต้องมานั่งนั่งเก็บอยู่ องค์ละเชั่วโมงอย่างนี้ครับ พี่ดูความเก่าดูเนื้อ เป็นวัดไซปีศูนย์หกนะครับ องค์นี้ขอสองพันแปดครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรมาได้เลยครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ